The Humnoi อินดี้
ชมบรรยากาศการทำงานครับช่วงเช้าๆครับ
เย็นสบายค่ะฝนตกค่ะทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะฝนตก2 วันนะคะ
วันนี้ครับภารกิจครับลมต้นครับ
ไม่ผมว่าจ๋าคน
หนีบกิ๊บไม้ครับพี่น้องครับ
เอามา เดี๋ยว
มือนี้ถือว่าลมไหมเขาตั้มกว่าเก่านะครับพี่น้อง
อ๋อระวังกันกระดอกมัน
โหลดต้นครับ ขั้นตอนนี้ครับ
ระวังดอกนะ
ที่การครับก็คือการ เอียงต้นลงไปครับพี่น้องครับหนีบกิ๊บแล้วก็เด็ดแหนงครับ ตอนนี้กำลังเข้ามุมครับ
หัวขาดเลย
เข้ามุมก็ยากจังหน่อยครับพี่น้อง
หัวขาดมันมาเสีย เอา
ครับผม ทางนี้ครับ
มันก็สิแล้วนั่นสิเนาะพวกข้า
บ่แล้วง่ายดิ เริ่มห้องเริ่มว่าอีหยังแหนงแน่โจกแน่เดี๋ยว เอาผมเห็นเนาะ
อืม สุดดีเลย
บ่เป็นหยังเพิ่นก็บ่ได้ว่าไว้
ว่าหนีบผีบ่ผีหรือบ่
นะ
หนีบใต้ดอกรถ
ใต้ดอกก็ได้เออ
เพราะว่าหนีบแล้วมันหน่อยโหดนะมันสิหลูไปสินะเนาะ
เออ
มันหนักเขาว่า
อันนั้น บ่อันนี้ก็โอเคแล้ว
หนีบ
ที่แล้วเนาะ
อันด้านดอกหักนะ
หนีบตั้มหนีบไปปลายไว้ทั้งดีเพราะว่ามันสีเงาได้บุ
อืม
จังบริมา
มันหนักสินะมันยังไม่อยากหลูดลง
ให้ดู
พอได้อันห้าเขาตัดหนิมันก็ถือดอกมันนะไอ้ดอกมันหักเด้นี่
เนาะ
เออมันก็หัก
นี่
มันก็เอานี่ล่ะพอดีเหมาะ
ขอบ่มีดอก
เขามีดอก เปลี่ยนเข้าไปบ่
ง่ายก็คืออะไร
โอ้ตาย
บ่แล้วง่ายดอกว่าเป็นหยังเพราะว่าเพิ่นรู้อยู่ว่ามัน
<laughs>
โอ้โห แหนงเด็ดทิ้งครับ เริ่มเลยครับ แต่แหนงใหญ่ๆนะ ข้างล่างก็มีนะ
บ่ทันมั้ง จังไหนคือบ่ทันบ่
น่าสงสัยครับต้นนี้ครับ
นั่นบ่ทันตัว
เป็นโรคหรือว่าเป็นพันธุ์มันครับครับพันธุ์ด่างหรือเปล่า
ไป ไอ้ไรเรา เอาอีกล่ะ ใส่อีก
มันด่างครับ
เพราะว่า
ด่างเหลือง
คนที่อยู่บ่ได้ไปที่เขาหนีพักว่าซั่น
เอา
เป็นโรคก็บ่น่าสะเมนนะ
มันจะคุยเนาะ มาเราไป
มันยังดูดีอยู่นะเหมือนจะเป็นพันธุ์
พาเขาไปทุกที่เลยจับนะ
ด่างๆนะเนี่ยนะ
ฉะนั้นก็จะมาเขา
โอ้ my god
เอาคนเดียว
คืออะไรเนี่ย
ถ้าเราคนผีกันทำงานเนาะ
หักทิ่มหรือเปล่าโอ้สวยครับสีสวยมาก หนีบเสร็จแล้วก็เป็นลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง ดูกันชัดๆนะครับ ต้นของเราก็จะโน้มเอียงนะครับ ประมาณนี้ครับ สายพันธุ์นี้ครับเหมือนโซลาริโนนะครับเนาะ บรรยากาศฝนตกโอ้อากาศดี กินข้าวเที่ยงครับพี่น้องครับ